สวัสดีครับ ผมบูมจาก Classic Scent นะครับ วันนี้อยากจะมารีวิวน้ำหอมจากบ้าน Amouage อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ดังพอๆกันกับตัว Reflection Man นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Lyric Man นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวหน้ากล่องเลยนะครับ เขาค่อนข้างสื่อออกมาในเป็นรูปกุหลาบนะครับ ก็น่าจะเดาได้นะครับว่ากลิ่นนี้น่าจะมาเป็นแนวกุหลาบนะครับ ก็มาดูกันว่าตัว Lyric Man เนี่ยมันน่าใช้ไหม มันเป็นกุหลาบที่ผู้ชายพอจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ พาไปดู packaging กันก่อนนะครับ packaging ของ Amouage เนี่ยก็จะคล้ายๆของตัว Reflection Man ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ นี่นะครับ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ เป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับ ก็โดยรวมก็สวยดีนะครับ ก็ของผมจะมีแบบ Made in Oman นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Made in Oman เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Made in UK นะครับ ประมาณนี้ของ Made in UK เนี่ยของผมยังเป็นกล่องซีลอยู่นะครับ ยังไม่ได้แกะใช้นะครับ ผมซื้อมาตุนไว้นะครับ ส่วนถ้าเราแกะไปข้างในนะครับตัวนี้ก็ได้ ถ้าเราแกะไปข้างในนะครับ นี่เราจะเจอกับตัวน้ำหอมนะครับ ใส่อยู่ในแท่นรองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขวดจะเหมือนคล้ายๆของตัว Reflection นะครับ ก็คือฝาเป็นฝาแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีเพชรของ Swarovski นะครับ ติดอยู่ข้างบนนะครับ ขวดก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ QC ของเขาก็จะเหมือนคล้ายๆ จะหลุด QC เหมือนเดิมนะครับ QC แต่ตำแหน่งก็สแตมป์ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ของ Lyric Man เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าก็จะเป็นฝาพลาสติกนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ก็จะเป็นฝาแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยไม่มีรุ่นเก่านะครับ หาค่อนข้างยากพอสมควรนะครับสำหรับ Lyric Man รุ่นเก่านะครับ ความต่างเนี่ยเหมือนผมไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าความต่างเป็นเรื่องของความติดทนนะครับ ตัวฝารุ่นเก่าเนี่ยจะติดทนมากกว่านิดนึงนะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยจะมีความแบบเป็นกุหลาบที่แน่นกว่า อาจจะใช้ยากกว่ารุ่นใหม่นะครับ ผมยังไม่เคยได้มีโอกาสลองเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัวฝาแม่เหล็กรุ่นใหม่นะครับ อย่างเดียวนะครับ ตัว Lyric Man เนี่ยถูกปล่อยออกมาในปี 2008 นะครับ Perfumer เนี่ยขออนุญาตขึ้นชื่อไว้นะครับ ก็เขามาในคอนเซปต์ของ Amber Spicy Fragrance for Men นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวโน้ตกันเลยนะครับ Top Note เนี่ยจะประกอบไปด้วย lime แล้วก็เบอร์กามอตนะครับ ส่วน Middle Note เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ จะประกอบไปด้วย Rose Angelica Ginger Saffron Orange Blossom Nutmeg แล้วก็ Galbanum นะครับ ส่วน Base Note เนี่ยจะประกอบไปด้วย Musk Incense Pine Tree แล้วก็ Sandalwood แล้วก็วานิลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองฉีดกลิ่น Top Note กันเลยนะครับ นี่ผมขออนุญาตฉีดที่ตรงนี้แล้วกันครับ สเปรย์ของตัว Amouage Lyric Men เนี่ยก็ออกไม่ได้ฟุ้งมากนะครับ ก็ต้องกดแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดม Top Note กันดูนะครับ กลิ่นเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเด่นนะครับสำหรับผมนะมันเป็นกุหลาบแบบมีความ creamy นิดนึงนะครับแล้วก็มีความแบบสดชื่นมาตั้งแต่แรกเลยนะมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นแบบสะอาดสะอาด clean clean ออกมาเลยนะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับซึ่งผมเดานะว่า 3 โน้ตหลักที่เด่นนะครับน่าจะเป็นโน้ตกุหลาบนะครับที่เด่นมากๆเลยให้กุหลาบแบบสัก 70% เลยครับแล้วก็กลิ่นที่เด่นรองลงมาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบเปรี้ยวๆนะครับผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นจากตัว lime ไม่ก็เบอร์กามอตนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบ lime มากกว่านะมันจะแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเหมือนมะนาวอะ่ะแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลิ่นของมัสนะครับที่มีความเด่นขึ้นมามันจะเป็นแบบกลิ่นแบบสะอาดสะอาดอ่ะสรุปก็คือเป็นกุหลาบประมาณ 70% แล้วก็เป็น lime น่าจะสักประมาณ 15% แล้วก็เป็นกลิ่นของตัวมัสเนี่ยน่าจะอีกประมาณ 15% นะครับภาพรวมของกลิ่นเปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นกุหลาบมีความติดเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีความแบบสะอาดสะอาดเลยนะครับค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็ดมง่ายนะครับในช่วงกลิ่นเปิดก็ผมว่าไม่ได้ดมยากเลยแล้วก็ไม่ได้แบบกระจายตัวแรงเลยนะครับในช่วงแรกผมว่าเป็นกลิ่น top note ที่กุหลาบมันดมง่ายแล้วก็ผู้ชายใช้ได้ง่ายๆเลยครับเป็นตัวที่ออกไปทาง masculine ด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งกลิ่นเปิดเขาจะเป็นแบบกลิ่นกุหลาบสะอาดสะอาดเปรี้ยวๆนิดนึงชัดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่วง middle note นะครับเดี๋ยวเราลองมาดม middle note กันดูนะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ พอเข้าสู่ช่วง middle note เนี่ยผมว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยมันแค่ drop ความชัดของกลิ่นลงนะครับกลิ่นเปรี้ยวเนี่ยลดลงแล้วครับแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วครับเรื่องกลิ่นเปรี้ยวนะครับส่วนกลิ่นสะอาดสะอาดเนี่ยยังเป็นกลิ่นที่ตีคู่มากับกลิ่นกุหลาบนะครับแต่ที่ผมดมได้ว่ามันมีการเพิ่มเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นของเหมือนเป็นกลิ่นแบบควันควันอบอวนอบอวนนิดนึงนะครับน่าจะเป็นกลิ่นของ incense นะครับเท่าที่จับได้นะครับก็จะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบที่ drop ความชัดลงแล้วก็เป็นกลิ่นของ incense ที่อบอวนเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นแบบมัสสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับภาพรวมตอน middle note ก็ยังใช้ง่ายอยู่นะครับยังเป็นกลิ่นที่ดมได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ masculine พอสมควรเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่า incense มันเริ่มเข้ามาแล้วครับพอผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงจะเริ่มเข้าสู่ base note นะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดมกันดูนะครับ Base note เนี่ยผมว่ากุหลาบมันยังชัดมาเหมือนเดิมนะครับและมัสเนี่ยยิ่งเด่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง base note เนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบสะอาดสะอาดเลยอ่ะจะเป็นแบบดมง่ายมากแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างติดผิวนะครับสำหรับผมนะครับตัว base note เนี่ยจะไม่ค่อยกระจายตัวแล้วครับแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่แบบติดผิวนานมากนะครับตัวนี้คือให้ผมเดานะครับผมว่ากลิ่นมัสเนี่ยมันทำให้น้ำหอมมันมีความติดผิวแล้วก็ติดทนได้นานมากขึ้นนะครับก็ภาพรวมตอน base note เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบสะอาดสะอาดเลยครับจะไม่ค่อยเปรี้ยวจะไม่ค่อยมีความแบบอบอวลอะไรมากแล้วครับตอนนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ masculine เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่วง base note สรุปภาพรวมของกลิ่นอีกทีนะครับก็ เปิดมาเนี่ยจะเปิดด้วยกุหลาบที่แบบสดชื่น แล้วก็มีความแบบเปรี้ยวๆกับมีความแบบสะอาดสะอาดตั้งแต่แรกเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายตั้งแต่ตอนเปิดนะครับ แล้วก็ผู้ชายใช้ได้แบบไม่เคอะเขินเลยนะครับ ส่วนกลิ่นกลางเนี่ยก็จะ drop ความชัดของตัวกุหลาบลงนะครับ แล้วก็กลิ่นจะเริ่มแบบสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนมีโน้ต incense เข้ามาทำให้แบบดู masculine มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแบบเซ็กซี่มากขึ้นนะครับสำหรับความคิดผมนะครับ พอเข้าสู่ช่วง base note เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็ลากยาวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่กลิ่น base note เนี่ยจะไม่ค่อยกระจายตัวนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นแบบออกแนวแบบติดผิวต้องเข้ามาดมใกล้ๆมากกว่านะครับ ลุคผู้ชายที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับใส่ตัวนี้นะก็จะเป็นผู้ชายที่แบบจริงๆ ใช้ได้ทุกแบบเลยนะครับ ก็จะเป็นผู้ชายทุกแนวเลยนะ แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยจะดูแบบมีความแบบเซ็กซี่น่าค้นหา แล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบ masculine แบบดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหมาะสำหรับการออกกลางแจ้ง หรือว่ากิจกรรมที่ออกแนวสปอร์ตหรือออกแนวแบบ activity หนักๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ใส่ไปทำงานก็ได้ ใช้ใส่ประชุมก็ได้นะครับ ใส่เที่ยวอาจจะกระจายตัวสู้ตัวอื่นไม่ได้ แต่ก็พอใส่ได้อยู่นะครับตัวนี้แล้วก็ใส่ไปพวกดินเนอร์หรือว่าออกเดทเนี่ยเหมาะมากนะครับตัวนี้เพราะว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยผมว่ามันจะเข้าถึงง่ายสำหรับผู้หญิงนะครับ เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบกลิ่นกุหลาบกันนะครับ โอเค ผมจะมาให้คะแนนกันในแต่ละด้านนะครับ เริ่มจากด้าน packaging ก่อนนะครับ packaging ผมให้7เต็ม 10 แล้วกันนะครับ คือผมชอบตัวของฝาแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ชอบตัวของเพชร Swarovski นะครับ ตัวกล่องก็โอเคนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษสวยดีนะครับ ก็มินิมอลนะครับสำหรับผม แล้วก็ที่ผมหักเนี่ยผมหักตรงการ QC ของเขานะครับ เขา QC ออกมาได้แบบไม่ค่อยเป็นมาตรฐานเท่าไหร่ คล้ายๆกับตัว Reflection Man นะครับ โอเค ผมให้ 7 เต็ม 10 นะครับสำหรับเรื่องของ packaging นะครับ ส่วนเรื่องของกลิ่นเนี่ยผมว่ามันเป็นกุหลาบที่โอเคมันใช้ง่ายนะครับ แล้วก็masculine เหมาะกับผู้ชายนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีมิติขนาดนั้นนะครับกลิ่นมันไม่ได้แบบ develop เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยให้สัก 7 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ ผมว่ามันใช้ง่ายสำหรับผู้ชายอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้มีมิติขนาดนั้นนะครับ ผมให้ 7 เต็ม 10 นะครับสำหรับเรื่องกลิ่นนะครับ ส่วนเรื่อง longevity นะครับหรือความติดทนเนี่ยผมให้ประมาณจากผิวผมนะครับเป็นฝาแม่เหล็กนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับก็บวกลบกันตามสภาพอากาศนะครับถ้าอากาศร้อนหน่อยก็ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอากาศแบบเย็นหน่อยก็ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเรื่องของการกระจายตัวนะครับหรือ projection นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าตอนช่วง top note กับ middle note เนี่ยจะกระจายตัวอยู่ในระดับปานกลางนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วง base note เนี่ยจะกระจายตัวเบาลงนะครับ จะอยู่ช่วงประมาณครึ่งช่วงแขนนะครับ ต้องเข้ามาใกล้นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมให้การกระจายตัวอยู่ในระดับ moderate to low แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้กระจายตัวแรงมากนะครับกลิ่นก็ทำออกมาในทำนองสุภาพมากกว่านะครับ ก็เลยการกระจายตัวก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ สรุปว่าผมประทับใจตัวนี้ไหมก็ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ กุหลาบเนี่ยผมจะใช้ตัวอื่นแทนนะครับ ก็เดี๋ยวตัวอื่นที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยผมจะมารีวิวในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยผมซื้อมาตุนไว้แล้วก็อาจจะมีแผนปล่อยกล่องซีลในเร็วๆนี้นะครับ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะใช้ไม่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีใช้ 2 ขวดก็น่าจะพอแล้วครับสำหรับ Lyric Man นะครับ จบไปนะครับสำหรับการรีวิว Amouage Lyric Man นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ